นะคะ เชือกมาเลยค่ะ วางไว้ที่ปลายเท้า เอายาวไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจเนาะ ตรงนี้เลย ปลายเท้านะ นี่ ใกล้ๆกับนิ้วเท้า หายใจเข้าวางไว้ก่อนค่ะ กระดกข้อเท้า กั้นหายใจค่อยๆเหยียดขาขึ้นไปหาเพดานนะ หายใจออก ยืดขาให้ตรงค่ะ ค้างไว้ จะตึงแบบเปี้ยๆเลยนะคะ ที่หลังขาเนาะ แล้วก็น่องข้อเท้า กระดกเท้านิดนึงก็จะยิ่งตึงขึ้น ค้างไว้นะคะ เน้นก็คือว่าเราพยายามเกร็งหัวเข่าให้ขาเหยียด ให้รู้สึกเข่าเกร็งไว้นะ ให้ขาตรง ขาดึงเข้าใกล้ตัวได้แค่ไหนไม่สำคัญนะคะ เน้นก็คือว่าให้เรารู้สึกได้เลยว่าเรากำลังเหยียดน่องข้อพับเข่าหลังขาของเรานะคะ ทุกคนฟังดีๆนะ งอเข่าหน้าแข้งขนานพื้น เอาเท้าถีบเชือก หายใจเข้าค้างไว้ กั้นหายใจค่ะ เหยียด ยังเหยียดอยู่พร้อมกับหายใจออกค่ะ งอเข่ารอบที่สอง หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ กั้นหายใจเหยียด ยังเหยียดอยู่ หายใจออก เยี่ยม อีกรอบนึง งอเข่า หายใจเข้า กั้นหายใจเหยียด หายใจออกยังเหยียดอยู่ค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ หายใจออกจนหมดค้างเลย นี่เวลาค้างเราหายใจปกติ มันจะตึงแบบปวดๆนิดนึง ทรมานหน่อยนะคะ โอเค งอเข่า เยี่ยมมาก เอาเชือกไว้ใกล้ๆตัวก่อน แล้วให้ทุกคนยืดขาซ้ายลงไปที่พื้น กางแขนออก สองลมหายใจค่ะ